สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องชาเขียวมะนาว Channel อีกตามเคยนะคะ คลิปนี้คือเป็นคลิปที่อาเปาก็ออกมาขอบคุณ FC ทุกๆท่าน แล้วก็ขอบคุณครูบอย ครูเอ็มนะคะ ที่ นำพาอาเปามาจนถึง 4,000 ชั่วโมงนะคะ จนทะลุได้จากที่ข้อกำหนดข้อที่ 2 นะคะ เดิมทีอาเปาก็คิดเยอะนะ เพราะตอนแรกอะวันที่ ครูบอยมา train วันนั้นอะยังอยู่ที่ 550 ชั่วโมงอยู่เลยอาเปาไม่คิดว่าจะถึง 4,000 ในวันนี้ ยังไงก็ขอบคุณ ครูบอย คุณเอ็ม แล้วก็ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่มาช่วยกดดู ที่ช่องของอาเปาจนครบ 4,000 ชั่วโมง plus นะคะ ยังไงก็ไม่มีคำอะไรที่จะมาบรรยายนอกจากคำว่าขอบคุณมากๆนะคะทุกคน ที่ให้เป็นกำลังใจให้อาเปาจนมาถึงวันนี้ ยอดดูถึง 4,000 นี่คือสุดยอดแล้วสำหรับอาเปานะคะ ที่ตั้งหน้าตั้งตามุ่งหน้าทำ ใน ช่อง YouTube เนี่ยใน 1 เดือน กับ 1 วันของวันนี้ค่ะ ที่ตั้งใจทำจริงๆจังๆนะคะ ยังไงก็ ท่านไหนที่เข้ามาดูก็เข้ามาดูบ่อยๆนะคะ อยากให้อาเปาทำคอนเทนต์อะไร หรือว่าอยากให้อาเปาทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ ถ้าอาเปามีความสามารถที่จะทำได้อาเปาก็จะทำให้ FC ทุกท่านนะคะ คือก็จะอยากจะมอบความสุขให้กับทุกท่าน นะคะ จริงๆ เหมือนเมื่อคืนอาเปาเริ่มไลฟ์สดครั้งที่2เหมือนกัน ให้ขอเพลงอาเปาก็ถ้าเพลงไหนร้องได้อาเปาก็ร้องให้ฟัง เล่าเรื่องสยองขวัญอาเปามี ประวัติมีข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยอาเปาก็มาเล่าให้ฟังได้ ส่วนท่านไหนที่เข้ามาดูก็เข้ามาดูบ่อยๆ เข้ามาดูเรื่อยๆ ติดตามอาเปาตลอดไปด้วยนะคะ ถ้าใครเข้ามากดไลค์แล้วก็กดติดตามก็ขอให้ทำแบบนี้เรื่อยๆ ทำแบบนี้ตลอดไปนะคะ ถือว่าสงสารช่องเล็กๆมั่งนะคะ ก็อยากจะแบบว่า เติบโต ก็จะเติบโตไม่เติบโตก็อยู่ที่ แฟนคลับทุกๆท่านแล้วนะคะ เพราะว่าเข้ามา ถือว่าเข้ามาเอ็นดูอาเปาละกันเนาะ <laughs> ฝากไว้ก็ยังไงก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไอ้ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ อาจจะไม่คล่องเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยววันข้างหน้าปอจะพยายามฝึกฝนให้คล่องแคล่วกว่านี้นะคะ คำพูดคำจาคำสนทนาก็อาจจะแบบว่าคล่องกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังตะกุกตะกักไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ มีอะไรก็สามารถแนะนำคอมเมนต์แนะนำอาเปาได้นะคะ คืออาเปาก็อยากจะได้เยอะมากกว่า 4,000 ก็ยังไงก็ดีใจที่สุดมากๆแล้วสำหรับอาเปานะคะ 4,000 ชั่วโมง plus เนี่ย แต่ถ้าวันข้างหน้าก็จะขึ้นก็ขึ้นอยู่กับ FC แหละค่ะ ขึ้นอยู่กับแฟนคลับทุกๆท่านแล้วค่ะ ว่าอาเปาจะได้ 4,000 5,000 6,000 ก็อยู่ที่แฟนคลับแล้วนะคะ ยังไงอาเปาก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ FC ที่รักทุกท่าน ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับ 4,000 ชั่วโมงในการดูนะคะ ที่ลืมไม่ได้ก็คือขอบคุณครูบอยแล้วก็คุณเอ็มนะคะ แล้วก็แฟนคลับทุกๆท่านที่น่ารักทุกท่านของอาเปานะคะ คลิปนี้ก็อาเปาก็จะทำเป็นคลิปสั้นๆเหมือนเดิมนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามชมรับชมอาเปาดูช่องของอาเปาจนได้ครบ 4,000 ชั่วโมง plus ขึ้นไปนะคะ คลิปนี้ยังไงอาเปาก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาเปาในคลิปต่อๆไปนะคะคลิปนี้อาเปาขอลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ